ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันเช่นเคยนะครับ ในยามเช้าๆ บรรยากาศเย็นๆนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะนำเสนอสิ่งที่มีประโยชน์ และมีคุณค่ามหาศาลสำหรับแผ่นดินนะครับ อยู่ใน ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่โลกเรากำลังร้อนนะครับ เราช่วยกันแก้ปัญหาให้โลกโดยการปลูกต้นไม้ นะครับ ต้นไม้อะไรก็ได้ที่เราปลูก โดยใช้ขอบของที่นาหรือที่ดินในที่นาที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ ปลูกต้นประดู่ ปลูกต้นสัก ปลูกต้นยางนาและต้นอื่นๆก็ได้นะครับ แต่ผมนั้นผมปลูกยางนานะครับ ปลูกไม่เยอะนะครับ ก็ ปลูกประมาณ 50 ต้น ปลูกเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2562 นะครับ เป็นวันแม่ ผมก็เลยปลูกเพื่อเป็นที่ระลึก ให้จำวันเดือนปีที่ปลูกได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูและมาชมนะครับ ลักษณะของยางนากันนะครับ วันนี้ก็ได้มาแต่เช้านะครับ มาเยี่ยมชมโมเดล 3 ไร่ ของสุดาฟาร์มนะครับ ซึ่งได้ภารกิจเสร็จแล้วเกี่ยวกับ รั้วลวดหนาม แต่ก็อยากจะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามนะครับ สนใจ นะครับ ซึ่งเป็น เรื่องที่ทุกคนมองข้ามนะครับ หากอยากได้บรรยากาศดีๆนะครับ ก็ควรจะทำอย่างนี้นะครับ พี่น้อง ก็คือการปลูกยางนานะครับ ในที่ เราทิ้งแล้วนะครับ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ นี่แหละครับ ยางนาที่ผมปลูกเพื่อเป็นที่ระลึกในวันแม่นะครับ วันที่ 12 สิงหาคม เมื่อปี 2562 ตอนนี้ก็สูง ประมาณเกือบ 3 เมตรแล้วนะครับ พี่น้อง โดยผมตัดแต่งกิ่ง นะครับ ก็เหตุผลที่ผมตัดแต่งกิ่งข้างล่าง ก็ไม่อยากให้ กิ่งนั้น ขยายตั้งแต่ พื้นนะครับ ก็อยากให้สูงประมาณ สัก 5 เมตร แล้วก็ให้กิ่งมัน ขยายอยู่ข้างบนนะครับ จะได้ร่มเงา นี่แหละครับ ปลูก ได้เข้าปีที่3แล้วนะครับ ปลูกเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2562 นะครับ พี่น้องสวยมากนะครับผมปลูกในขอบสระ คือยางนาปลูกแล้วนะครับ ไม่มีพิษไม่มีภัยต่อปลาที่เราเลี้ยงนะครับ จะไม่เหมือนต้นยูคานะครับ พี่น้อง หากว่าต้นยูคานี่ ปลูกในขอบสระแล้วนะครับ ใบร่วงหล่นน้ำกลิ่น น้ำจะเป็นสีดำตามที่ผมสังเกตดูนะครับ พี่น้องไอ้ ต้นยูคาเวลาเราปลูก แม้แต่นกเองก็ไม่เคยไปจับในกิ่งเลยนะครับ แต่ยางนาเวลาปลูกนะครับ ก็มีนก มีแมลง มากินใบบ้าง เป็นเรื่องของธรรมชาติ นะครับ พี่น้องอาจคิดได้เริ่มปลูกเลยนะครับ อันนี้ผมปลูกเพื่อ ให้แผ่นดินนะครับ ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไร นะครับ ส่วนผลประโยชน์ก็เป็นเรื่องของอนาคตเรื่องของลูกหลานนะครับ แต่ก่อนจะไม่ได้ปลูกอะไรเลยนะครับ เป็นขอบสระ ดินในลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมู นะครับ ผมก็เลยมีความคิดว่าจะปลูกไม้ยางนา แต่ไม้ยางนานะครับ คุณลักษณะพิเศษนะครับ โตเร็วแล้วก็ ต้นตรงนะครับ พี่น้องสังเกตดูได้นะครับ ต้นตรงดีมาก นี่นะครับ ตั้งฉากกับโลกเลยนะครับ ผมอยากจะนำเสนอให้พี่น้องนะครับ มีที่ว่างเปล่า ก็ปลูกได้นะครับ ยางนา นะครับ เดี๋ยวฝนมาผมก็จะปลูกอีกนะครับ ซ่อมแซมส่วนที่ไม่เป็น ก็ไปเอาในหน่วยราชการนะครับ ที่เขาแจกนะครับ พี่น้อง ทุกจังหวัดเขามีศูนย์เพาะพันธุ์ยาง บางคนก็ว่าปลูก ชิดกันเกินไปนะครับ ผมปลูก ประมาณ1 เมตร 30นะครับ ต่อ1ต้น ก็ ให้แต่มันเป็นนะครับ ให้แต่มันเป็น เดี๋ยวเราค่อยตัดออกก็ได้หาว่าชิด นะครับ ก็ปลูกไปนะครับ สิ่งไหนที่มันสร้างความชุ่มชื้นให้โลก เพราะว่าบรรยากาศเดี๋ยวนี้ร้อนมาก อยากจะรณรงค์ให้พี่น้อง คนไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ที่ดูคลิปนี้ เราหันมาปลูกยางนานะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศให้โลก นะครับ สร้างความสมดุลให้ที่นาของเรา ที่นา10 ไร่มีต้นไม้สัก50 ต้น ก็ถือว่า ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ อันนี้ผมคิดได้ผมก็เริ่มปลูกเลยนะครับ ก็ ปลูกทิ้งแล้วก็เอาพาลูกชายมาทำลวดหนาม1 เส้นนะครับ มาขึง พอดีขึงแล้วมันผุหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ใช้ลวดหนามอย่างมาตรฐานเลยนะครับ สำหรับต้นยางนานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง ที่ติดตามนะครับ ก็สุดาฟาร์มจะมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับการเกษตรนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกัน นะครับ ก็ เป็นที่3 ไร่นะครับ จะทำการเลี้ยงปลา1 ไร่ 2 บ่อนะครับแล้วก็ ถมทำเป็นเนินนะครับปลูกพืชผัก สำหรับกินนะครับในวัยชรา แล้วก็ทำนา1 ไร่ใช้วัสดุ10 ตันนะครับพี่น้อง วันนี้เอาแค่นี้ละครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ